สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง MEILYREACT นะคะ
ถูกต้องค่ะ
กลับมาอีกแล้ว วันนี้อยากจะมา react เขาเรียกว่า ผลงานสุดไวรัล
สุดไวรัลจริงๆ
ที่สุด ในช่วงนี้
คือฉันอยากขำมากคือแบบว่า
อืม
เป็นเพลงที่ปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วแบบว่า
เออ
เสียวจริง
ใช่แล้วก็แบบติดหูเลยทันที
จริง
ร้องตามกันแบบทั่วบ้านทั่วเมือง
ถู ก
เดี๋ยวเจอไปไหนก็มีแต่คนพูดเสี่ยวปีเปเป <laughs> ก็เลยต้องมา
เสือปิปริปิ
react หน่อย
ถูกแล้วเรารอดูสงกรานต์ด้วยไหม
ว่า เอ
เออ
ว่าจะแบบตามซุ้มตามเอยจะเสี่ยวปีกันขนาดไหน
ถูก ปริปิ
นะคะงั้นมาชม react ดีกว่าว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ MV
จะจึ้งหรือจะแบบ ขนาดไหนเออ
แบบใด เอออ่ะเริ่ม อ่ะเดี๋ยวนะ เออ
ดมป๊อป ดมป๊อป
<laughs>
ดมป๊อป
อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เหมือน feel แบบเรียกแขกไง
เออ
อยู่ริมถนนปะ
ใช่มั้ย
แต่เมื่อเดี่ยวเหมือนเป็นคุณยายมานั่งกินข้าว
เหมือนเป็นคุณยายเหรอ
เขาหิวอ่ะ อยากจะกิน อยากกินกล้วย ช่วยป้อนหน่อย ป้อนหน่อยนะ
ไบอันแอปแมนน่ะ
อืม ที่รัก เธอหิวไหม อยากกินเนื้อ หรืออยากกินนม กินลูกอม หรืออยากกินไข่
ยังไงคะ
เออ
บอกมาสิว่าเธออยากกินอะไร
ท่านี้ทุกคนต้องเต้นตามปะ
ต้องเต้นตามเออต้องเต้นตาม
สงกรานต์ปะ
เสี่ยวปีปริปี
Come on baby
อืม
daddy เข้ามาเลย
เออ
เออ
คุณแม่นก
แม่นก
Coming baby
<laughs>
coming
แม่นกเหมือนไหนเนี่ย
ปี
ผู้หญิงแบบยุคโบราณนะ
ปี Coming baby come here พี่เลย
แค่เต้นแล้วแบบเหมือน feel คาราโอเกะนึกออกปะ
อืม คือแบบว่า แม่นกดูวินเทจมาก
โอ้
เดี๋ยวปีจะได้เธอมีปีรอปีเธอแบบไหนของจริงหรือหมอปีเน่าปีเค็มปีบูดปีหนองปีเธอใครจะมองปีหมองปีบูดเดี๋ยวปีลองวีหรือรองอาอาหรือลองให้มีขากนกจิบจิมจิมไทยประดิษฐ์วิจิตรบรรจงจริงแข็งจริงนุ่มบาระบุมบุมเฮ้
เออ เออแรปแล้ว เออ แล้ว โอ้ยเขาแรปเลิศนะ
โอ้ ยไม่เดียว
Lollipop.
อ๋อดมป๊อปดมป๊อป
อืมอืมอืม
Hi baby.
อืมแม่
เนี่ยเห็นปะ
นกเหมือนมาจากยุคแบบว่า
And welcome
บุญรอดอ่ะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อบุญรอดอ่ะ
to my world.
ใช่
I have room, have condom, have KY, and have me.
อืม
คือ จริตอะไรเอ่ยมันดูแบบว่า
Good take care,
เออ
do
ย้อนยุคไปหมดเลย
มันดูย้อนยุคมันดูแบบว่า
everything, happy ending with good massage.
Look at my eyes,
แต่เมื่อเดียวนี้อันนี้คือแต่งเป็นคอนเซปต์อะไรอยากรู้
เออผมอะ
อืม หรือมัน feel อยากทำอะไรก็ทำ
เหมือน ทรงอีกาที่แบบโดนรถชนกลางถนนน่ะแล้วมันแบบติดแห้งบนรถติดแห้งบนถนนแล้วอะ
แล้วสังเกตว่า อีท่าเนี้ยทำไม่เหมือนกันด้วยนะ
เออ ทำไม่เหมือนกันเออ
สี่คนอ่ะ
แม่นกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยป่ะเออ
แล้วคนละจังหวะด้วยนะ บางคนกระพือขาบางคนเอามือนิ่งๆบางคนเอาแบบแทงลงไปด้วย
อย่างเงี้ยเออ ใช่
เหมือนจะมีนัยยะบางอย่างจริงไม่มีหรอกทำไม่เหมือนกันเฉย
ทำไม่เหมือนกันเฉยๆจริง แค่ว่าแล้วแต่
ๆซ้อมไม่มาซ้อมไม่เหมือนกัน
ใช่สไตล์ใครสไตล์มัน
ไหนเฮาแต่ห้องยากลองมีตุยเกิดมามีกามังแต่ห้ามกดย่ายไม่
เออ เออ
เออเยไบเอาสิ
น่าได้ต่อติดต่อเบอร์ช่วยด้วยไหมเฮ้ยยากลองมีปี
เออ
มานักขนาด
เฮ้ย
ขาดมาหลายคนแล้ว
ไอ้อย่างอ่ะ
ว่าเสียวปันใดจะได้เข้าใจถ้าอายมีปี้
แอปแมนมาก
เฮ้ย เออ
Lollipop.
มันคงมันอยู่ใน MV แบบว่าคาราโอเกะที่แบบ
เออ สมัยตู้อะตู้คาราโอเกะอะ
สมัย แล้วคือ choker เอามาใส่เป็นเพชร
เออ
แล้วเสื้อลูกไม้ก็เกาะอกมันดูแบบ
เออ
เนี่ยดูไม่เหมือนกันสักคน
ไม่เหมือนเลยบางคนอย่างนี้
อืม
บางคนอย่างนี้
อืมแล้วอย่าไปทำหน้าเซ็งเหมือนโดนบังคับมา
เออ
<laughs> อย่างโนก็ทำหน้าเสี่ยวเกิน
เสี่ยวเกินจริงเสี่ยวว่าผู้หญิงยุคโบราณอ่ะ เอาละเอาละ
นี่นะคะ สมาชิกวงวีนัสไฟแท็กวง
ที่รัก
ทรานส์วงแรกของเมืองไทย
สี
ถูก
เออ
ฮันนี่ เอาเงินปี
อ่ะ
เออ
เสียวปี
เอ้ย
เออ
baby
อ่ะ
I'm coming Good job อ่ะฮันนี่ค่ะ
อ่ะ
เออ
วงโยนี ก็คือทุกคนมาในคอนเซ็ปต์อยากทำอะไรก็ทำ
อยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าทุกคนจะต้องแบบนี่ท่านี้แต่อย่างนี้อย่างนี้แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เออ เออ
เหมือนซ้อมกัน5 นาที
เออ
5 นาทีเขาฉาก
มันเหมือนแค่มาอยู่หน้าฉากแล้วบอกว่าเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
เอออย่างนี้นะ
แล้วอย่างใครใครอยากทำอะไรก็ทำ
ทำอะไรก็ทำเออเสี่ยวปี้ปรีปี้อ้า อ้า อ้า
แล้วก็เสียวแต่ว่าเสียวเป็นเสียวแบบโบราณนะ
บอล
แล้วชุดก็เหมือนกับว่าใครอยากใส่อะไรก็ใส่ไม่มีธีม
ใช่ไม่มีตีมไม่มีตีมใดๆทั้งสิ้นเออ
เออไม่มีความเข้ากันเลย
มาเดี่ยวก็เหมือนอีกาตากแห้งบนถนนนะที่รถชนแล้วอ่ะรถชนรถชนแล้วตุ๊บอ่ะ
ก็คือแบบ อ่า ของพี่ Bryan Tan ก็เหมือนแบบว่า เหมือนกระเทยแก่แอปแมน
ถูกก็เทยแก่แอปแมนแบบสมัยยุค80นะ
เออ
แบบ เดี๋ยวแมนบ้างแหละเดี๋ยวหล่อบ้างแหละเดี๋ยวสวยบ้างแหละ
เออเออเออ
ไม่เลือกเลยจะเอาอะไรสักอย่างคือไม่เลือกเลย
อืม
แล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
<laughs> ก็คือก็เพลงก็เหมาะในช่วงสงกรานต์ดีจะจอยแต่อาจรู้สึกว่ามันยาวไปหน่อย
เหมาะเหมาะอืม มันยาวแต่เชื่อไหมว่าเดี๋ยวก็เป็นไวรัลในช่วงสงกรานต์นี่มีความรู้สึกนะเพราะว่า
อืม ใช่
เพลงมันดูแอบฮาฮาเออ
เออแต่ว่าฟังแบบไม่คิดมากแบบเต้นเต้นแบบเมาเมาแล้วก็เต้น่แบบว่าเสียปีปารี่ปีอะไรเงี้ย
ฟังแบบไม่คิดนะใช ใช เออ นี่ว่าน่าจะแมส
ได้แล้วก็ ท่อนแรปเลิศมากมาเดี่ยว
ถูกมาเดี่ยวเลิศ
เป็นแรปเป็นแบบเดบิวต์เป็นแรปเปอร์หน้าใหม่ได้เลย
แรปเปอร์เออแต่จริงๆน่าจะประชันกันกับยายไบรท์เนาะ
เออ
เออแรปประชันกันเลย
นะ <laughs> โอเค ก็ฝากไว้ด้วยละกันกับผลงานเซลเป
ใช่ ปะลิปิ
ของวงโยนี
โยนีถูกต้องค่ะ
หรือว่าวงที่นางบอกว่าชื่อวงอะไรนะ อาอาหูนีอาหูนีอะไรสักอย่างนะ
คืออะไรอ่ะเอาหุ่นนี้
เป็นนางบอกว่ามันเป็นชื่อภาษาไทยของโยนี
อ๋อ
อาหูนีอะไรสักอย่าง เออ โอเคค่ะ
ไป
ยังไงก็
จบแล้วรอดูสงกรานต์
<laughs> มันตลกอ่ะ
เออ
เอออยากทำอะไรทำจริงๆนะคะ
จบจึ้งๆแล้วรอดูกันสงกรานต์ค่ะ
อืมโอเค ฝากไว้เท่านี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า
ถูกต้องนะคะ เสี่ยวปิปะลิปิ
เสี่ยวปีปะปี
ปะลิปิ
เสี่ยวปีปะ
เสี่ยวปิปะลิ